JediReview ครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่เดอชิ
อ่าร้านกาแฟเดอชินะครับมีน้องหมาด้วยใช่ไหมครับ
มีน้องหมาด้วย
น้องหมาน่ารักไหม
น้องหมาน่ารัก
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ
เอ่อมี เออเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตัวใหญ่
มีตัวใหญ่ด้วยมีตัวเล็กด้วยใช่ไหม
มีตัวเล็ก
อ่าจะได้บอกสิครับว่าตามผมมาครับ
แล้วผมมาครับ ตามเจไดมาทางนี้ครับ
ตรงนี้ มีเสียงเหมือนน้ำตกด้วยอ่ะ น่าจะมีน้ำตกอยู่แถวนี้นะเขาบอกว่านี่จริงๆด้วย ห้ามลงไปในลำธาร ห้ามเหยียบเด็ดดึงต้นไม้ทุกชนิด ว้าว โอ้โห สวยจังเลย ดูสิ มีน้ำตกเล็กๆด้วยเป็นลำธารเล็กๆอ่ะ ดูสิครับ
น้ำใสสุดๆครับ
โอ้
ตรงนี้ก็มี
เดินข้ามลำธารไปเลยครับ โอ้ ว้าว โอ้สวยมากๆเลย สวยไหมครับเจได
สวยครับแม่
โอ้บรรยากาศรอบๆเหมือนอเมซอนไหมล่ะ ฮะ <laughs> อืมข้างในมีอะไรครับ พาเพื่อนๆเข้าไปดูหน่อย โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นมีโต๊ะ ให้นั่งอยู่ด้วยนะ แต่วันนี้คนน้อย อืม น้ำใสมากๆอ๋อดูสิ โอ้สุดๆเลยอันนี้แค่ยังไม่ได้เข้าไปในร้านเลยนะเจไดครับมีชิงช้าด้วยเจไดไปนั่งชิงช้ามาลูกปะ
มานั่งชิงช้ากันครับ
อื ม เดินมา ไปนั่งชิงช้ากันดีกว่า โอ้โห <laughs> อ้าว ทำไมนั่งหันหลังให้แม่ล่ะครับ <laughs> ตกลงแม่ต้องไปถ่ายข้างหน้าใช่ป่ะครับ แม่ต้องไปถ่ายข้างหน้าให้เจไดใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวแม่เดินไปถ่ายข้างหน้าให้ จืดเราจะมา ถ่ายตรง ข้างหน้าน้ำตกโอ้ เห็นเจไดแล้ว นี่ไง <laughs> เออไหนโยกสิครับ โยกสิ ได้ไหม
โยกโยก
<laughs> ไม่ได้ ให้หนูดูสิ
ตรงนี้มีรังนกด้วย
มีรังนกด้วยไหนดูรังนกก่อน อ๋อนี่ไงรังนก อ๋อ แล้วตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ อ่า
บรรยากาศ
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะอยู่ อ๋อ เริ่มมีลูกค้าเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ไปเลย เข้าไปข้างในกันครับ อืม โอ้ ร้านน่ารักมากๆเลยครับ นี่บริเวณโดยรอบเนาะ อืม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ไปเลยครับเจได เราขึ้นไปถ่ายรูปกันนะครับ ข้างบนเขาบอกว่ายังไม่เปิดให้บริการในการนั่งนะ แต่ว่าขึ้นมาถ่ายรูปได้ ว้าว โอ้ สวยมากนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห <laughs> บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ไม่มีคนเลย <laughs> วันนี้เจไดครอบครองเช่นเคย ว้าว ดูสิ มองลงไปข้างล่าง ข้างล่างตรงนั้นที่เป็นห้องกระจกนั้น จะมีน้องหมานะคะ ให้เล่นด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องมีค่าเข้า รู้สึกว่าคนละ เก้าสิบเก้า บาท จะถ้ามีคนเข้ามาเล่นก็จะปล่อยน้องออกมา แต่เดี๋ยวเจไดก็จะเข้าไปเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวรอทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปเล่นน้องหมาในห้องกระจกนี้นะคะ อืม
อร่อยมากๆครับ มาดูน้องหมาครับ
ข้างในก็จะมีให้เล่นน้องหมาด้วยนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้ว น้องหมาน่ารักมากๆเลยอ่ะ สุดๆ เจไดบอกว่า เจไดไม่เข้านะแม่ <laughs> อดเลยลูก อ๋อ น่ารักสุดๆเลย เขาบอกว่าให้นั่งลงกับพื้นแล้วก็น้องหมาจะกระโดดเข้ามานั่งตักเราเอง เขาก็จะมีผ้ากันเปื้อนให้นะคะ แล้วก็รองเท้า เป็นรองเท้าแตะแล้วก็ให้ใส่ถุง เรียบร้อย เป็นถุงเท้าพลาสติกนะ แม่ตัวนี้น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ชอบขึ้นมานั่งบนตักอ่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีครับ ใครจะมาเล่นด้วยกันบ้าง ตัวนี้เหรอ มาเล่นกันไหม มาเล่นกันไหม พี่เจไดเขาไม่เข้ามา พี่เจไดเขากลัวหนูกันรู้ไหม เขากลัวหนูจะกัดน่ะ หนูไม่เห็นกัดเลยหนูขี้อ้อนออกเนาะ พี่เจไดไม่ยอมเข้ามาหาเลยอ่ะ ฮะ ฮะ โอ้ยตัวนี้มา ตัวนี้มา น่ารักจริงๆ โอ้โห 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 หน้าตาจิ้มลิ้มเหลือเกิน อืม ฟินสุดๆ ตัวเองหันมาหน่อยดิ <laughs> ดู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 หน้า ดูทำหน้านี่ <laughs> ขำสุดๆ น่ารักอ่ะ เยอะมากเลย มีกี่ มีกี่ตัวคะตอนนี้ สิบแปดตัว โอ้โห น่ารักสุดๆอ่ะ โอ้โห แม่ชอบมากเลยเนี่ย อันน่ะ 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 โอ้โห โอเค เดี๋ยวขอตัวเล่นน้องหมาก่อนนะคะ แล้วก็จะไปดูว่ามีอะไรทานข้างนอกอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ
ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
เออเออ
เย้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  ฝากติดตามเจไดด้วยครับ